เราจะมาทำหมู ติดมันกันนะคะ หมู 3ชั้นติดมันนะคะ อันนี้เราจะแช่โปรตีนก่อนเนาะ โปรตีนแผ่นนะคะ เพื่อที่จะมาทำเนื้อหมู เนาะ เราจะมาทำหมู 3ชั้นติดมันกันนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีอยู่แค่นี้ก็คือน้ำมันหอย 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสฟ้าไทย 4 ช้อนโต๊ะ 4 ช้อนชานะคะ อย่างเป็นเจมาแล้ว แล้วก็จะเป็นโปรตีนแผ่นนะคะ 20 กว่าแผ่น แล้วก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ เราจะใช้ประมาณ 8 ทัพพีนะคะ ทัพพีนี่เลย แล้วก็ผสมน้ำคนให้เข้ากันนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนมันเนาะ ส่วนมันของหมูที่เราจะใช้ ส่วนของตัวแป้งนี่นะคะ เราก็จะเพิ่ม อย่างนั้นอะผงปรุงรสฟ้าไทยอีกสักหน่อยเนาะ จะเป็นส่วนมันนะคะ ประมาณ 2 ช้อนชานะคะ เริ่มเหนียวแล้วค่ะ ส่วนของมันนะคะ <laughs> แล้วก็ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชา 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ทำให้มันมีรสชาติหน่อยนะเวลากินมันก็จะได้กรุบกรับหน่อย แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะทำการ ผลิต ให้เป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ทำการ ใส่มันได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนมันนะ มันทะลักค่ะ เราก็ใส่ส่วนโปรตีนก็คือตัวเนื้อของ เขา เราก็เพิ่มไปอีกชั้นหนึ่ง มันทะลักเลย หมูตัวนี้อ้วนมากนะคะ มันก็จะทะลักหน่อยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ เราก็ปาดออก ให้ <coughs> มันล้นมากเราก็ปาดออก นะคะ ปาดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เพิ่มไปอีก ทำอย่างนี้ประมาณ3ชั้นนะคะ ให้มีเนื้อหมู3ชั้นเนาะ มัน2ชั้น การนึ่งใส่ซึ้งเลยนะคะ เราก็จะเอาใบตองเนาะลองก่อน คือไม่ให้มันติดกระทะ เสร็จแล้วค่ะ หมู3ชั้นเรานึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ นึ่งเสร็จปุ๊บเราก็เอาขึ้นมาพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เราก็จะเก็บเนาะเก็บใส่ตู้เย็นเพื่อเอามาประกอบอาหารในมื้อต่อไป แล้วก็ส่วนที่เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันก็จะเอามาแบ่งทอดเนาะแล้วก็จะให้เพื่อนๆดูนะว่าหน้าตาเสร็จแล้วสำเร็จรูปแล้วเป็นยังไงเนาะ ไปทำการนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เราก็จะมาวางพักให้มันหายเย็นแล้วก็เราจะใส่แพ็กเกจเนาะแล้วก็ไปแช่ตู้เย็น ก็หมูที่เรานึ่งเมื่อกี้สำเร็จรูปแล้วเราก็จะมาแพ็คใส่ถุงนะคะ ถุงที่เราใส่แกงนั่นแหละค่ะ แล้วก็หนังยางรัดไว้เนาะ แล้วก็เราจะไปแช่ตู้เย็น อันนี้คือหมูที่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นกันนะคะ รอให้มันเย็นก่อน ก็เอาใส่ในถุงแกงที่เราใส่แกงกันนะคะ แล้วก็หนังยางรัดไว้เนาะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหน้าตาของหมูเจเรานะคะ หมู3ชั้นเจ หรือว่าหมูติดมันเจนั่นเองนะคะ ได้เสร็จสิ้นการทอดแล้วก็การประกอบ การทำเรียบร้อยทุกอย่างและแล้วก็พร้อมกินแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ส่วนน้ำจิ้มนั้นก็ดิฉันจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปเลยนะคะ เข้าไปเปิดคลิปแล้วก็ไปเปิดดูในใต้คลิปเลยว่าจะมีส่วนผสมอะไรบ้างเนาะ จะเป็นสูตรของ ดิฉันเองโดยเฉพาะเลยนะคะ สามารถจิ้มแจ่วได้เลย หรือว่าจิ้มกับน้ำพริกหมูได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ